กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับการวิ่งเทรลในพื้นที่ของเบตงค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะอำเภอเบตงค่ะก็ได้มีการร่วมกับเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลานะคะประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานวิ่งเทรลระดับโลกค่ะ ดันเบตงสู่เมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬาด้วยค่ะ เทศบาลเมืองเบตงนะคะจัดประชุมร่วมกับคณะผู้จัดการแข่งขัน Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี เตรียมความพร้อมรองรับการแข่งขันวิ่งเทรลระดับนานาชาติ ซึ่งจะกำหนดจัดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเชิงกีฬาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายชัยวงศ์นิตยลับนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนะคะร่วมหารือกับผู้จัดการการแข่งขัน โดยหารือมุ่งเน้นการบริหารจัดการในเรื่องของเส้นทางความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการเตรียมความพร้อมด้านการจราจรที่พัก สาธารณูปโภค และยังเน้นการมีส่วนร่วมของร้านค้าร้านอาหาร วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ เพื่อกระจายรายได้สู่ประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะการแข่งขัน Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมจำนวนมาก จะเป็นการช่วยยกระดับเบตงนะคะ และจังหวัดชายแดนภาคใต้ สู่จุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ